เห็นบ่พี่น้องพ่อขั้นตอนที่สามพี่น้องเลยมันมีหลายต่อยดอกที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่ดอกพี่น้องเลยพอมันทะเลออก ว่าไงเอาฟืนมาเลี้ยงเลยพี่น้องฟืนเป็นฟืนไม่ดีนะพี่น้องหรือไม่เข่งนั่นเองนะพี่น้องเนาะ รับใหญ่เตอได้สำหรับข้าวแล้วนะ เส้นผ้าศูนย์กลางหนึ่งคือเป็นสามสิบนิ้วพุ่นละพวกบ้านเออโอแมนสิบสองนิ้วพุ่นละ พี่น้องเลยความใหญ่ เห็นบ่ สามสิบเซนพุ่นละ เห็นบ่ว่าไงเอามาเลี้ยงใส่แล้วพี่น้องเลย เห็นบ่ฟืน <laughs> เห็นบ่หน้าเตาพี่น้อง ว่าไงซีหูแล้วพี่น้องเลยเจาะละ เจาะมองพูดใส่ละ นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยมองพี่น้อง เห็นผืนบ่โบโบนะ โอ้แล้วหรอกพี่น้องเลยมือนี่ เห็นบ่ ยินเสียงเลื่อยบ่พี่น้องเงี้ยเงี้ยเงี้ย คือเก่าเช่นเคยเด้อพี่น้องเด้อเขาบ่เบิ่งเดี๋ยวก็ลืมเป็นกำลังใจให้บ่าวดงใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ เออเพื่อเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้องกดติดตามและกดมากระลิ่งพี่น้องเลย อืม เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆพี่น้องเลยเห็นบ่ใหม่บ่าวดงใหญ่คือมาล่ะ อืมไปสิว่าคอมเมนต์ว่าทำลายป่ากะผ่านเด้อพี่น้องเด้อบ่ต้องมาใกล้มาคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อ ว่าตัดไม้ทำลายป่านะเพราะว่าอยู่บ้านนอกต้องทำมาหากินแบบนี้พี่น้องอืมถ้าบ่เฮ็ดก็บ่ได้กินพี่น้องบ่ได้ บ่เฮ็ดก็บ่ได้กินบ่สร้างก็บ่ได้พี่น้องมันต้องเฮ็ดพี่น้องเอ้ยพอได้ ซื้อปลาแดกแป้งชูรสพี่น้องอืม ด้วยไม่เค็งพี่น้องเลยแข็งขนาดได้ใหม่นี่พี่น้อง นัก ลำใหญ่ได้อันนี้นี่บ่แม่นนิดหน่อยได้พี่น้องใหญ่ไปได้นะ เออสิบห้านิ้วไปได้นะเอาไงว่าปั๊มจนตาเหลือกเลยพี่น้อง แต่ลำมันใหญ่พี่น้อง ไม่ใหญ่เลย คลิปสั้นๆพูดละถ้าเบิ่งตอนสี่ตอนห้าก็ได้พี่น้องว่าจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเขาใส่เสียก่อนเลี้ยงแล้วแล้วเขาจึงเบิ่งอีกทีหนึ่ง ใส่เต็มเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเลยอืม แล้วให้เบิ่งข้างหลัง นี่พี่น้อง ออกมาสุด อิฐบล็อกเลยพี่น้องเลยเห็นบ่ เมื่อก่อนหน้านั้นบ่ทันได้สุดบัดนี้สุดเลยพี่น้องเต็มเรียบร้อยเลยพี่น้องสามรถอีแต๊กเฮาเนี่ยพี่น้อง นี่รถอีแต๊กเฮา เหลือสามต๊อดพี่น้องเลย เห็นบ่ หนึ่งสองสามพี่น้อง บ่จักบ่อนใส่ไม่ใช่เที่ยวนาหรอกว่าไงวะ เต็มที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเด้อ เห็นบ่ เออก็จะได้หลายสอบพี่ดอกเนาะพี่น้องคันใหม่เบิดนี่เนาะ คันมันบ่ได้ผลงานคันบ่เจือนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวว่าไงให้เบิ่ง กะเว้าผิดเด้อพี่น้องคลิปก่อนหน้านั้นพี่น้องเอ้ยคางละเช้าหาก้อนพี่น้องอิฐบล็อกนะ คางนั่นก็เช้าหาคางนี้ก็เช้าหาเป็นห้าสิบก้อนพี่น้องเอ้ย ข้างหน้าอีก แปดพี่น้องเป็นห้าสิบแปดก้อนทั้งเบิดพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อคลิปก่อนๆบ่าวดงใหญ่เว้าผิดว่าว่าว่าคางละห้าสิบพะนะ บ่แม่นนะพี่น้องเด้อคางละเช้าหารวมเบิดห้าสิบแปดก้อน นี่มาใส่ข้างหน้าเห็นพี่น้องแปดก้อนเห็นบ่ สองแถวแถวละสี่เห็นบ่พี่น้อง เดี๋ยวว่าตรงนี้ใช้เบื้องต่ออันมองอัน คุดอีกตัวหนึ่งใต้อุโมงค์พี่น้อง ก็ใหญ่ดีเลยนะพี่น้องเนาะ เห็นไหมพี่น้อง บ่าวดงใหญ่จวกเจาะหูเรียบร้อยเลยพี่น้องเลยพุ่น ใต้ถัง ยังปงอยู่ เห็นไหมพี่น้องมีหมดดำลิ้นพี่น้องเลย บ่าวดงใหญ่ก็สิถมพุ่นละมื้ออื่นมาละมื้อนี้เมื่อยอะไรพี่น้องเลย เตานี่เพิ่นอัดเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเลยว่าคนบาทเพิ่นใส่ พอได้ดังในครัวเรือนเลยพี่น้องบ่ได้ซื้อได้ซอยได้พี่น้องเลย เห็นไหมพี่น้อง อืม ไม้กับไม้ก็ต้องใหญ่บักเป็นไม้เข่งพี่น้องเลย อืมพูนครับคุณ หลายเติบพี่น้องเดี๋ยวดูฝนเฮ็ดง่ายอยู่พี่น้องมันบ่ฟิว แต่ว่ามันหักเตาเจือนพี่น้องเลยต้องอิฐบล็อก อิฐบล็อกใส่แล้วเขาสิเอาขี้โคลนถมข้างๆมันเป๊ะ ถมขึ้นฮอดพี่ได้พี่น้องเลย คุณฮอดจูอันนี้เลย มาจังที อบความร้อนได้พี่น้อง แต่นั่นนะความร้อนมันสิออกมาเฮ็ดให้อิฐบล็อกเขาแตกเลยพี่น้องเลย เห็นไหมพี่น้อง อืม มาบ่ได้ไงถมเลยครึ่งหนึ่ง ความสูงก็สิประมาณ เพิ่งพอได้ไงแทกมันก่อนพี่น้อง ความสูงอิฐบล็อก เพียงเอวพี่น้องเลยอืม ก็สิประมาณหกสิบเซนพุ่นละหรือเมตรหนึ่งแหละพี่น้องเลยประมาณหนึ่งเมตรไปเลยพี่น้องเนาะ เพียงเอวเนี่ย อืม พอเราไงก็เมื่อยเฮ็ดผู้เดียวพี่น้องเลย เฮ็ดพอได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเลยพี่น้องเลย เดี๋ยวนั้นก็เปิดเทอมเลยอีกเดือนหน้าก็เปิดเทอมพี่น้องเลยอืม เดือนยังผู้เดือนหน้าก็เลย อืมรู้สึกจะเปิดเดือนตุลาพี่น้อง เดือนหน้าจะเป็นเดือนสิงหาเนาะพี่น้องเนาะยังไม่ทันเปิดก็แหละเดือนตุลาเพิ่นไปเปิดเทอมพี่น้อง อืม ท่านใดสนใจท่านก็ทักมาเด้อพี่น้องเด้ออืม ทักมาจองได้พี่น้องว่าสิได้ผลงานบ่อืม ติดตามช่องบ่าวดงใหญ่ไว้ก็ได้พี่น้องว่าเป็นยังไง ทานแกงเลยพี่น้องไม้เนื้อแกง อ่ะไปละพี่น้องไอ้คลิปนี้ถ้าเบิ่งต่อไปเด้อพี่น้องเด้อว่าผลงานสิออกมาเป็นอย่างไรบัดเฮาก่อแล้วอันนี้บ่าวดงใหญ่เฮาสิ ถมข้างๆซะก่อน อ่ะไปละบัดนี้ โชคดีสู่หูสู่คนเด้อพี่น้องเด้ออืม สุขภาพแข็งแรงสู่คนพี่น้องเอ้ย ความเจ็บใหญ่ได้ความไข้ใหญ่มีเด้อพี่น้องเด้อไปเบิ่งคลิปนี้แล้วก็เดือยอืม ไปละบัดนี้บ๊ายบาย